เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อกันที่ข้อ สามสิบสี่ ค่ะ What can be inferred from paragraph three? คือเราสามารถอนุมานอะไรได้บ้างนะคะ อนุมานจาก paragraph ที่ สาม นะคะ ข้อแรก The wild salmon may be extinct in the near future ก็คือ wild แปลว่าป่านะคะ เขาบอกแซลมอนป่า หรือจริงๆอ่ะมันแปลว่าแซลมอนธรรมชาตินะคะ แซลมอนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเนี่ย อาจจะ extinct นะคะ ก็คือสูญพันธุ์ค่ะ อาจจะสูญพันธุ์นะคะ ในอนาคตอันใกล้นะคะ near future นะคะ ข้อ สอง the the F D A will hold another public hearing on the issue of modified salmon นะคะ F D A เนี่ยจะอะไร hold hearing นะคะ hold public hearing นะคะ แปลว่า hold เนี่ยแปลว่าจัดนะคะ hearing ก็คือเป็นการฟังใช่ไหม จัดการฟังสาธารณะนะ สาธารณะอีกอันนึงนะคะ ฟังอะไร ฟังปัญหาของ issue แปลว่าปัญหานะคะ ปัญหาของแซลมอนที่ถูกดัดแปลงนะคะ จัดฟังปัญหาเนี่ยของแซลมอนที่ถูกดัดแปลง ข้อ สาม The modified salmon นะคะ would be would become the first transgenic animal to enter the food supply นะคะ อ่าเขาบอกว่าแซลมอนที่ถูกดัดแปลงเนี่ย จะกลายเป็นนะคะ the first transgenic เป็นสัตว์ที่ถูกดัดแปลงทางพันธุกรรมอันแรกนะที่ enter นี่คือเข้านะคะ เข้าไปยัง food supply ก็คือวงจรอาหารของเรานะคะ ข้อ สี่ The modified salmon could harm the the environment if they went by chance into rivers or oceans นะคะ แซลมอนที่ถูกดัดแปลงเนี่ย อาจจะสามารถเนี่ย harm นี่คือ harm ก็คือทำอันตรายนะคะ ทำอันตรายกับ environment ก็คือสิ่งแวดล้อมได้นะคะ ถ้าหากว่า they went by chance นะคะ by chance เนี่ยแปลว่าโดย โดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ โดยบังเอิญเนี่ย ถ้ามันเนี่ยเข้าเอ่อเข้าไปใน rivers หรือว่า ocean โดยบังเอิญนะคะ ถ้ามันเข้าไปในแม่น้ำหรือว่า มหาสมุทรเนี่ย โดยบังเอิญมันก็อาจจะทำอันตรายกับสิ่งแวดล้อมได้นะคะ ข้อนี้เราสามารถ infer อะไรได้บ้างจาก paragraph ที่ สาม ดังนั้นเราไปดูแต่ paragraph ที่ สาม กันค่ะ เขาบอกว่าเรามาแปลทั้ง paragraph เลยนะคณะบริหาร เอฟ ดี เอ เนี่ย ที่เขาได้วางเขามีหน้าที่วางระเบียบอาหารในอเมริกาเนี่ยเขาได้เขาได้ศึกษาแซลมอนนี้มาหลายปีแล้วนะคะ แล้วเขาก็ตัดสินใจว่ามันเนี่ย safe to eat ก็คือปลอดภัยที่จะกินแล้วก็ไม่มีผลกระทบที่สำคัญกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ตราบเท่าที่นะ ตราบเท่าที่มันเนี่ยถูกเลี้ยงดูในสิ่งอำนวยความสะดวกชนิดพิเศษ แล้วก็ไม่สามารถเนี่ยโดยบังเอิญเนี่ยเข้าถูกปล่อยไปยัง rivers หรือว่า ocean แม่น้ำหรือมหาสมุทรได้นะคะ มันเนี่ยไม่มีผลกระทบที่สำคัญ ถ้ามันตราบเท่าที่มันอ่ะไม่ได้ถูกปล่อยไปยังแม่น้ำหรือว่ามหาสมุทรโดยบังเอิญนะคะ ข้อไหนอ่าข้อไหนที่เราสามารถอนุมานได้นะคะ จาก paragraph สามเนาะเราเราไม่ไปดู paragraph อื่นนะคะ ข้อนี้อ่ะมันชัดเจนเลย เราเห็นประโยคสุดท้ายที่พี่พูดเมื่อกี้ปะเขาบอกว่ามันจะปลอดภัยกับ environment กับสิ่งแวดล้อมนะ ถ้ามันไม่ถูกปล่อยไปในแม่น้ำหรือว่ามหาสมุทร ดังนั้นถ้ามันถูกปล่อยไปในแม่น้ำมหาสมุทรมันอาจจะทำลายสิ่งแวดล้อมได้ถูกปะ ข้อนี้เลยตอบข้อสี่เลยค่ะ ส่วนข้ออื่นนะ เราไม่สามารถคิดเองได้เลยว่า เนี่ยมันจะเป็นมันจะสูญพันธุ์เขาก็ไม่ได้พูดเลยนะคะ อืม เขาไม่ได้พูดถึงในเรื่องเลยเนาะ ดังนั้นอันเดียวที่เขาพูดถึงคือ the modified salmon could harm the environment if they went by chance into rivers or ocean ค่ะ choice ข้อสี่ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
คลิปความรู้ข้อนี้ดี เดี๋ยวแชร์ให้นะ